อายุมากแล้วฝ้ากระจุดด่างดำมาเต็ม ลองตัวไหนไม่ได้ผลต้องฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุค่ะ วันนี้จะมาบอกตัวช่วยผิวขาวหน้าใส เอาใจสาวๆ วัยเลขสามเลขสี่แบบเราๆนะคะ พี่ก็ไม่อยากหน้าแก่นะ พอเห็นเด็กสาวๆ รุ่นๆ ก็อยากแอ๊บเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง พี่ก็มาเจอตัวนี้เลยค่ะ Kano's Intensive Whitening Care Cream ค่ะ ใครที่ว่าฝ้ากระจุดด่างดำมาเต็มนะคะ ลองตัวนี้เลยนะคะ จะช่วยกำจัดฝ้ากระรอยหมองคล้ำจุดด่างดำผิวแห้งกร้านให้ความชุ่มชื้น แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ดูหน้าพี่สิคะ ใช้มา สิบสี่ วัน หน้าเด็กขึ้นเยอะเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ใครที่บอกว่าตัวนี้จะแพ้ไหมกลัวแพ้ง่าย หรือว่าใช้แล้วจะเกิดสิวผดผื่นอะไร พี่รับรองเลยค่ะ เพราะว่าครีมตัวนี้สำหรับคนแพ้ง่าย แล้วก็ไม่มีหัวน้ำหอมไม่มี AIcohol ค่ะ เพราะพี่ใช้เป็นประจำ แล้วก็ถ้าใช้เป็นประจำทุกวันน่าจะใสขาวเด้งแบบพี่ค่ะ ถ้าไม่เห็นผลคาโนยินดีคืนเงินค่ะ